มาตาม แนวทางนะคะของน้องแอนฟิวนะคะ ในโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมกับตาแอนฟิววันนี้น้องไม่อยู่นะคะน้องไปโรงเรียนนะคะ แอดมินก็มาพูดคุยกับตาน้องแอนฟิวนะคะว่าน้อง เขียนให้เพิ่มเติมหรือเปล่านะคะสำหรับโค้งสุดท้ายเนาะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ดนะคะเดี๋ยว ไปพูดคุยกับตาแอนฟิวกันเลยนะคะจะมีหรือไม่มีเดี๋ยวไปถามคุณตานะคะว่าน้องจะให้โค้งสุดท้ายหรือไม่ให้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีตาอีกครั้งหนึ่งรอบหนึ่งนะคะมาตามโค้งสุดท้าย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
คุณตาครับ
ค่ะ
ครับครับ
โค้งสุดท้ายน้องแอนฟิวเนาะ
ครับ
น้อง ก่อนที่น้องจะเขียนให้รอบแรกแอดมินลงไปแล้ว
ครับลงไปแล้วแปดห้าหนึ่งเนาะ
แปดห้าหนึ่ง
รอบแรก แล้วก็โค้งสุดท้ายเขียนให้เมื่อวานวันที่ เท่าไหร่เนาะ
ขึ้นไป
วันนี้วันที่ยี่สิบยี่สิบเจ็ดเมื่อวานตอนเย็นเนาะ
อืม
แกเขียนให้โค้งสุดท้าย
อืม
เมื่อวานตอนเย็น
อืม ค่ะรอบแรกแอดมินก็ลงไปแล้วเนาะที่น้องเขียนให้
ครับ
อ่ากับคุณตาของน้องแอนฟิวนี่แหละเนาะ
ครับ
โอ้ยลมแรงมากเลย
แรงเด้อจ้ะท่านผู้ชมเนาะเสียงอาจจะ
ลมแรงลมแรงนะคะ
บ่ได้ยิน
รอบแรกเขาก็เขียนให้
อาจจะเป็นเสียง
ให้ไปแล้วแปดห้าหนึ่งเนาะ
แปดห้าหนึ่ง
ครับรอบแรก
จ้ะ อืม
เอ่อเขียนที่นู่นแหละที่ ห้องไอ้ครัวทำกับข้าว รอบแรกครับ
ครัวทำกับข้าวที่ไหนนะลุง
นี่ที่สวน
อ๋อที่สวน
นะครับอันนี้มันเป็นที่นอนหน้ากระท่อมมันนี้
โอ้ยอย่างนอกไปเลยเนาะ
มันมีสองกระท่อม
อ่า
มีห้องนอนแล้วก็ห้องครัว
อืม
ทำแล้วก็ ทำกับข้าวเขาก็แค่ให้ที่นู่นนะตอนมา แอนฟิว ตอนมากับตาแกก็บอกว่า ตาไปเอาปากกามาให้หนูนะ ไปเอาทำไมปากกาตัวเอง
ค่ะ
ให้ให้เขียนเลขผิดสี่งวดแล้ว
ค่ะ
เออไม่ต้องเขียนหรอก ตาพูดอย่างนี้เลย
จ้ะไม่ต้องเขียน
เออ ก็เลย แกแกก็ยังยังดื้อเขียนให้นะ
ค่ะ
แกไปเขียนลงในดินเองผมได้หยิบปากกาหยิบอะไรให้หรอก
ค่ะ ค่ะ
แกเขียนลงในดิน เป็นตัวเลข
อืม
ก็ ตา ถ่ายรูปไว้เหมือนกัน แล้วก็เขาเขียนให้แปด ห้าหนึ่งลงในดิน
ค่ะ
ตัวเดียวเอง สามตัว แล้วก็เมื่อวานวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะวันนี้ยี่สิบแปดใช่ไหม
ยี่สิบเก้าแล้ววันนี้
ค่ะ ยี่สิบเก้าวันนี้ยี่สิบเก้า
วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าครับ
วันนี้ยี่สิบเก้าบอก
ค่ะ
จ้ายี่สิบเก้าแล้วเนี่ย
ทำไมเร็วแท้
พรุ่งพรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วเนาะ
พรุ่งนี้หวยออกมันมียี่สิบเก้าวัน
อ๋อ
เขามาขออันนั้นให้เขาตัดเนาะ
อ่าเอาไป ก็เลยแกเมื่อวานวันที่ยี่สิบแปดเนาะลง ขึ้นไปจากสวนไปไปที่บ้านแกก็นั่งนั่งกินข้าวแกไปหยิบบัตรบัตรเงินมาแล้วก็
อืม
แกก็เขียนแปด สองสองเอาตาเอาไปซื้อไป
อันนี้
แกไม่ได้พูดอะไรมาก
บอก
คนสุดท้ายเมื่อวานตอนเย็น
อ๋อ อืม
ตาก็เลยแปดสองสอง มันก็น่าสน
อยู่ๆเขาก็มาเขียนให้อย่างเงี้ยบอก
อยู่ๆเห็นเห็นตาขึ้นไปแกก็เขียนให้นะแก
อืม
แกเล่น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 ขนาดยังกินข้าวอยู่ไปเก็บไอ้บัตรเงินที่ที่ ซื้อชุดก่อนอ่ะที่มันไม่ถูกไม่ออกอ่ะ
อืม
แล้วแกก็ไอเอามามาคว่ำไอ้ไอ้ตัวที่ไม่เลขแกแกก็รู้นะแกคว่ำออกแล้วไปเขียนไอ้ไอ้ข้างหลังอ่ะไม่ไม่
เขียนให้ไหม
เขียนให้ใหม่ไม่ไม่มีเลขตรงนั้น
เขาบอกว่ายังไงนะเขาเขียนให้แล้วเขาว่ายังไงนะ
เขียนให้ แปดสองสองเลขเบิ้ล โยนให้ตาเอาตาเอาไปซื้อไปซื้อเลข
อืม บอก
อืม
แกก็เดินออกเฉย
ให้ตาเอาไปซื้อค่ะ โยนให้แล้วบอกให้ตาไปซื้อ
อืม
แล้วก็เดินหนีเลยอ๋อ
เดินออก
ค่ะ
แล้วก็
อืม
เอามาหยิบให้ตา
ค่ะ ค่ะ
เขาทำตัวเหมือนผู้ใหญ่เนาะแอน
ครับ
ค่ะ
ฟิลนี่เป็นเด็กนะ
ผมก็เอ๊ะมันผมก็
<chuckles>
ค่ะ
เอ๊ะเลขมันแบบไหนอีกเนาะไอ้ชุดเก่าก็แปดห้าหนึ่งไอ้นี่ก็แปดสองสองมันจะเอาไหนเนาะ
อ่า
ก็เลยคิดคิดจะมาเบิ้ลหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่แน่เนาะเพราะว่าหวยสัญจรเด้
ไม่แน่
ค่ะ
งวดนี้
ครับครับ
ๆ วันนี้หวยสัญจรน่าจะมาเบิ้ลเนาะค่ะลุง
ครับ
ไปที่ไหนนะสงขลาบ่
ก็เลย
สงขลา
สงขลา
มันก็ไม่แน่เนาะ
ไม่ ไม่เบิ้ลก็หามนี่แหละครับ
ใช่ใช่
อืม
เลขหาม
อันนี้น้องมีโค้งสุดท้ายเองเนาะ
ค่ะๆ
ครับ
มีโค้งเสียนเขียนให้ตาอีกมีโค้งสุดท้ายเขียนให้ตาบอกว่าเอาไปซื้อป้ายตาไปนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขียนแล้วก็โยนให้ตาเอาไปซื้อ ไปตา
ใช่ เอาไปซื้อป่ะนะพูดอย่างนี้อีกเนาะ
แกก็ไม่ได้โยนอย่างนี้นะแกอาตาเอา
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ไปซื้อไป
อ่าอ่า
อ๋อ
อืม
อืมก็ทำอย่างนี้
ค่ะเขียนแล้วก็บอกให้ตาเอาไปซื้อ
ครับ ผมก็ได้จับบัตรที่เขาเขียนนั่นแหละ
ก็เลยเห็น
ค่ะ
มาดูโอ้ยเขียนได้สวยแต่ไม่ได้เอามา
ค่ะ
อ๋อ
เขียนได้สวยมาก
แต่จำได้เนาะที่เขาให้
ครับ นี่
จำได้เนาะอืม
อ๋อ
นี่นี่
ไหนดูน้องเขียน โอ
สวยมาก
้
โอ้แปดสองสอง
แปดสองสอง อืม
อันนี้โค้งสุดท้าย
เขียนสามตัวตามสามตัวเท่านั้นเอง
ค่ะ
ซองอยู่ประชิดกันเลยเอ๊ะมันก็น่าสนว่าเด็กนี่นี่นี่
อันนี้คือโค้ง
ค่ะ
โค้งสุดท้ายเมื่อวาน
สุดท้ายเนาะ
ค่ะ
นะวันที่ยี่สิบแปดตอนเย็นนะ
อืม
ค่ะ
เขาเขียนให้
ไหนอะแปดห้าหนึ่งอะคุณตา
แปดห้าหนึ่งอยู่ให้
เดี๋ยวท่านผู้ชมบอกว่ายังไม่เห็นมีตัวเลขเลยเนาะ
ค่ะ
ก็จะว่าอีก
แปดห้าหนึ่ง
อ่ะ เดี๋ยวให้ลุงให้ดูก่อนเนาะ
มันไม่มีสมุดอะไรเขียน
เออไม่มีโอ้ย
อืม
กระดาษ
ก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเนาะ
<chuckles>
คนดูแลสวนเนาะมันต้องมี
<laughs>
ค่ะ <chuckles>
กระดาษนั่นแหละ นี่
อืม
รอบแรก
นี่รอบแรก
อันนี้รอบแรกเนาะค่ะ ที่
อ่า
ครับ
น้องเขียนให้รอบแรก
รอบแรก
ค่ะ
ครับ
รอบแรกดูให้ชัดนะครับ
แอดรอบแรกแอดมินลงไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
ให้ตาแปดห้าหนึ่งแล้วมาเขียนให้ยายแปดหนึ่งห้า
รอบแรก
ค่ะ
เป็นตัวอัน
ก็ตัวเดียวกัน
ค่ะ
เดียวกัน
ค่ะ
แล้วโค้งสุดท้ายก็เขียนให้แปดสองสอง
แปดสองสองครับนี่
ค่ะ อันนี้คือ
นี่ตัวนี้เลยแปดสอง
ท้าย
โค้งสุดท้าย
สอง
แล้วก็เขียน แล้วก็บอกให้ตาเอาไปซื้อเนาะค่ะ
ครับ
อืม
ตัวนี้เมื่อวานวันที่ยี่สิบแปดตอนเย็น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขียนแล้วก็ ยื่นให้ตา
ค่ะ
ตาเอา ไปซื้อไปตาตาตาหยิบมาดูโอ้ย มันมีเบิ้ลก็นี่
ค่ะ
อืม น้องแอนฟิวเนาะ
ครับ
ค่ะ
งวดที่ยี่สิบเอ็ด เนาะ
ครับ
งวดนี้งวดที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ให้ถูกมาสิบหกงวดติด
พลาดไปสี่งวด
ผิดผิดไปแล้วสี่งวด
ครับ
ค่ะ
รอดูงวดที่ยี่สิบเอ็ดนี้ จะมาหรือไม่มา
ค่ะ
ครับ
ให้รอลุ้นด้วยกัน
ค่ะค่ะ
นะคะ กับ เอฟ ซี แฟนช่องก็บอกว่า อ่าไม่เป็นไรอยากเห็นน้องแอนฟิลน้องน่ารักว่าอย่างนั้นกับคุณตาว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอฟ ซี บางบางท่านนะคอมเมนต์มาผิดถูกไม่เป็นไรว่าอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็มีผิดบ้างถูกบ้าง
ค่ะ
ที่น้องให้มาสิบหกงวดติดก็ถือว่าไม่ธรรมดาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าไม่ธรรมดานะคะกับน้องแอนฟิลนะคะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันแปดสองสอง
นะ มันอาจารย์เก่งๆกันเนาะ
ค่ะค่ะ
โค้งสุดท้าย
มันยังพลาดเลย
ค่ะ
แปดห้าหนึ่งรอบแรกแอดมินลงให้แล้วนะคะก็มีแปดห้าหนึ่งกับ
ครับ
แปดสองสองนะคะน้องให้รอบแรกและก็โค้งสุดท้ายนะคะ
ค่ะ โค้งสุดท้ายของน้องคือแปดสองสองนะจ๊ะ
ค่ะ สำหรับอ่าป้าโยกับลุงไก่ channel ก็มาตาม
โค้งสุดท้าย
ทั้งรอบแรกแล้วก็โค้งสุดท้ายไปพร้อมกันเลยเนาะ
ค่ะ
ครับครับ
เพราะว่า
แต่เลขสวยนะเหมือนเหมือนเหมือนชุดงวดก่อนนะมันเขาเขาให้สองเจ็ดสองเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ลุงก็ได้สามตัวตรงอ่ะครั้ง
ค่ะ
อ่า
นั้นอ่ะ <laughs> สองเจ็ดสองเนาะ
รอดูนะคะงวดนี้
งวดนี้ถ้ามันเบิ้ลประชิดก็ถูก
ค่ะ
ให้มันถูกเถอะนี่ มาเบิ้ลแบบนี้
<laughs> เนาะ
ครับหลักแปดสวยมากหลักแปดก่อน
ขอให้น้อง ขอให้ของน้องเข้าเนาะขอให้ถูกนะคะ
ครับ แปดห้าหนึ่งก็ให้ให้งวดก่อนเออให้ชุดเออชุดก่อนก็หลักแปดเหมือนกันเนาะ
อืม
ค่ะ
แปดห้าหนึ่ง
จ้ะ ค่ะ
อันนี้มาให้เบิ้ลแปดสองสองอีก
จ้ะ
มันก็ไม่ไม่แน่เหมือนกัน
อ่าไม่แน่หรอก
ก็ วิเคราะห์ดู
ผิด
ค่ะ
วิจัยดู
ก็ผิด
ค่ะ
มันจะมาตัวไหน
ถูกก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
ท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะคะมีผิดบ้างถูกบ้างนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
ถึงจะมาไม่มาแต่แอดมินก็ตามให้
ตามให้เหมือนเดิมเนาะ
เนาะตามให้เหมือนเดิมอัปเดต
ค่ะตามให้เหมือนเดิม
ผมยังตามเลยนะร้านเขียนยังไง
ให้
ค่ะ
ก็
อัปเดตให้ทุกงวดนะคะกับน้องแอนฟิล
ค่ะ
งวดก่อนน้องบอกว่าอย่างนี้เนาะคุณตา
ครับ
เดี๋ยวแอนฟิลจะเขียนให้เผื่อมันถูกเนาะ
ครับ
แอนฟิลพูดอย่างนี้นะ
ค่ะ
เอองวดก่อน
อ่ารอบแรกที่แอดมินลงไปแล้วน่ะ
ค่ะ
ตาบอกว่าจะเอาไปเขียนทำไมบอกหวยไม่ถูกว่าอย่างนั้นแล้วแอนฟิลก็บอกว่า เดี๋ยวหนูจะเขียนให้เผื่อมันถูกเนี่ยเขาพูดอย่างนี้
เออ พูดอย่างนี้แหละ
เอาแปดห้าหนึ่งนะ
ค่ะ
แปดห้าหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็ให้โค้งสุดท้าย
ตาตาเสียงแกนะเองให้ไม่ถูกก็
อ่า
ไปเขียนทำไม
อ่า
<chuckles>
ตามไม่ได้หยิบปากกาให้แกก็ลงเขียนในดิน
ค่ะ
มันจะถูกไหมล่ะเพื่อมันถูกบ่ะ
อ่า
ค่ะ
เผื่อมันถูกอ่ะพี่
เขียนเพื่อมันถูกอะตา
ค่ะ มีการเผื่อ มีการเผื่อถูกอีก
ยังรู้อีก
<laughs> พูดเป็นเนาะ
เป็นเด็ก
เผื่อมันถูกอีก อ่า อ่าสุดท้ายนี้เนาะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ อ่าสำหรับแนวทางความฝันของคุณลุง และก็น้องแอนฟิลเนาะแนวทาง
ค่ะ
ทางตาและหลาน นะคะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ ขอให้ถูกขอให้เข้าเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ลาคุณตาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ในคลิปนี้
คร
ครับ
จ้าขอบคุณ
ับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับคุณตา
ค่ะ
แอนฟิ
ขอบคุณค่
ครับ
วนะครับ
จ้า
ติดตามดูครับ
ะ
จ้า
ค่ะ